วางลง
อันนั้นยำวุ้นเส้น
แม่ค่ะ
อืม
ผักจะได้มากระดอกกระเดี่ยใส่จนสวด
นี่แล้วก็
เฮ้ย
อะนะขาด
ไม่ได้กินปลาเผา
ปวดโป้ยังวะ
อืม
สแกนมา
พักสวนหนึ่งพุ่น
อื
สแกนมาร้อยกว่าบาท
มนี
ผักนี่บ่แต่
่
เนี่ย
ผัก
อืม
อืม
วันนั้นกินทอดไข่ตะเพ็ดเลยว่ะ
ไปกินของตะเวนอ่ะ
ซื้อมาร้อยกว่าบาทนี่ก็ผัก
ไอ้เงินเนี่ยนะให้เราไปซื้อไข่
ผักมันอ่อนกรอบดีก็เป็นตาแซ่บดีอยู่ดอก
เราก็บ่จมด้วยเรื่องปลากระป๋องเรา
พวกพี่เราไปไม่ตีมันจะไข่ก็มาม่า
เพราะว่ากิน เมื่อไรกิน
เนี่ย
มันมีแต่แต่สส
พ่อก็ทำอยู่ที่ยัง
เอื่อยเราหมายถึงว่า
ปลาเผาปลาเผายำวุ้นเส้นผักเพิ่นสวนพู้นน่ะ
สสเงินจากเทียมไปของเงินเทียมพันหนึ่ง
ว่ามีหวานมามาดิ
พ่อ
อืม
หนู
แล้วก็ซื้อของให้เราหาร้อยแล้วก็
อ๋อมา มาติดบ้านละ
เอาเงินสดให้เราหาร้อย นั่นแหละที่เราเมียกับปลากระป๋องน่ะ
อืม
แต่ยังไงก็ไม่เห็นมาหนอง
เออเข้ามายังมายังมา
กินกินกิน
บ่ไปเราซื้อเถอะ
ข้อยกินแกงหน่อไม้
บอลแล้วว่าน้องเราซื้อมาให้
แต่สี่โมง
เจ้าของก็เลยว่า พี่คือว่าเตรียมจะซื้อซื้ออย่างอื่นมากไม่ปลากระป๋อง
ตอนนี้คิดตัว
เฮ้ยเฮ้ยไทยบุโร
กิน แกงหน่อไม้แต่มื้อวานนี่พู้น ปลาเผาปลาเผาพี่น้อง
ร้อนกับเลยเลย
นั่นน่ะกล้องเขา
เขาอยู่ข้างหลังเขาเจ้าแบบนี้
นี่นะ
ที่กินหน่อย
โอ้ยแห้งท้องว่ะ
หายไปหากระป๋องเรา
กินข้าวก่อนที่ละ
โอ้
ต้มหางหมูกว่าก็ยัง
หายมือเดียวต่างหาก
ยังบ่เชื่อแยกแต่ป๋องหนึ่งก็ยีเชื่ออยู่
อยู่ตอน
หายมือเดียวอีกต่างหากเนี่ย
ต้มหางหมูก็ยังอยู่ตอน
ต้องเอาไปเสี่ยงใหม่มันก็ยังไปหา
ไว้ที่เขา
คนเอาเราว่าโอ้ยเป็นเลยจ้ะ
นะ ก็มันเขา
ก็บอก
บ่แล้ว
เอา
ดังเนี่ย
เขาวัฒบาลบ่หรือเขาตั้งแต่
โอ้ทางนี้ตำ
เขาจะ
ฮะ
จอกทางนี้
เขาจะซื้อ
เอาจะแก้วมามา
ตำจอกตำจอก
เอาจะแก้วว่าจะ
อย่าอย่าอย่ายั่วข่อยถ้าข่อยเอาความหน่อยบ่เป็นคือเจ้าได้
กูกี่เดียดเด้
เออ อย่ามายั่วข่อยเจ้าบ่ทอข่อยอย่าให้ข่อยอันนั้น
งาน เสียบเสียบยังไม่
อย่าให้ข่อยถึงได้
ให้เป็นคนเลยเสียบ
เออ
กินได้ก็เยอะหายกลัวเดี๋ยวกินแล้วเดี๋ยวกินแล้วนอนไปนอนมา
โอ้ย ถ้าข่อยกินน่ะผัวข่อยบ่ปาก
ส่วนเมื่อเราเด้
เอ้ยคันข่อยกินทำอันพี่สุรพัฒน์โลดนะ
เมียกินเหล้าส่วนเมื่อย่างเดียวเด้เนี่ย
เราบ่เราบ่ม่วนโลดถ้าเมียกินน่ะเราบ่ม่วนโลด
บ่ได้สวนเมื่อเลย
<laughs>
เมื่อบ่เอิญพร้อม
แล้วก็เราก็บ่ม่วนเราบ่เว้าพร้อม
มันคือแค่นี้นะคน เห็นกินอยู่ฟ้าไปยกกินยกกินเลยแล้วฟ้ามันเมื่อเลย
<laughs> ญาติเอาโลดเนาะ
แต่เราคือถอดเมียโพด
ญาติโลด ให้เราบ่ปากโลด
บอกเอิญกับเมีย
เฮ้ยว่าหันโอ้เห็นปลาเผาเว้ยดอกอันโตเอิ้นพี่ตูนดูมาบ่
ญาติเราโพด
มาก็บ่กินกับทายแต่คลิป
มาแล้วมาหายสักวัน
<laughs>
ถามว่าหายสักวัน เอานั้นไม่กินอะไรแล้วน่ะ
เขามากเราพวกเขาน้ำนี่มาเตะโซ่
ข้าวแล้ว
เฮียบ่กล้ามา
ไม่เหี้ย เหี้ยมากๆเลยเหรอไม่เหี้ย
บ่กล้ามา
เนี่ยยานบัตรต้องขาด
เราสิย้านหยัง
เดี๋ยวว่าเสียง เอาสิได้ยินบ่
อ๋อ
อืม
เขียนย้ายหาย
เออ
อืม
สงสัยมีคดี ไม่บ่อยากแล้วมีคดีบ่
โอ้ยเราสิมีหยังเนอนเราบ่อยากมาอันนี้แหละ
เหี้ยผมเคยอยากคนหรอกอยากว่ะ